สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
พวกเรานักศึกษาอศชกอำเภอคูเมือง ขอมานำเสนอเรื่อง การปักชำยอดทองอุไรแบบควบแน่น ก่อนอื่นขอแนะนำตัวสมาชิกก่อนนะคะ ดิฉันนางสุเนศเหมทอง นักศึกษาปวชปีหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางไพลินติลาโพ นักศึกษาปวชปีสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบัวบานแก้วกล้า นักศึกษาปวชปีหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุวรรณขาวฉลาด ปวช ปีหนึ่งค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์การชำยอดนะคะ มีดังนี้ค่ะ มียอดทองอุไรค่ะ ที่เหมาะสมก็คือไม่ควรแก่และก็ไม่ควรจะอ่อนเกินไปค่ะ แล้วก็มีถุงถุงดำที่ใช้สำหรับปักชำค่ะ แล้วก็มีดินดินเพาะชำดินเพาะชำที่เราปรุงเสร็จแล้ว แล้วก็ให้มีความชื้นพอประมาณนะคะ แล้วก็มีแก้ว มีแก้วน้ำพลาสติกที่ใช้สำหรับใส่ถุงเวลาควบแน่นค่ะ แล้วก็มีถุงพลาสติก ถุงร้อนนะคะ ไว้สำหรับการควบแน่น แล้วก็มีหนังยางที่ไว้สำหรับรัดเวลาเราควบแน่นค่ะ แล้วมีกรรไกรตัดกิ่งค่ะ
สำหรับขั้นตอนต่อมานะคะ คือการวิธีการชำยอดแบบควบแน่นนะคะ เริ่มแรกก็นำถุงดำมากรอกในดินที่ที่เราเตรียมไว้ในความชื้นที่เหมาะนะคะ ในความชื้นที่เหมาะแล้วก็ใส่ดินให้แน่นพอประมาณ ไม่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 แน่นมากแล้วก็ไม่หลวมมากนะคะ แล้วก็เลือกยอดทองอุไรที่ที่เหมาะสมไม่อ่อนและแก่มากค่ะ ตัดติ่งตัดตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งยอดยอดข้างล่างเอาออกนะคะ ใบข้างล่าง ถ้ามีใบตรงถ้ามีก้านดอกตรงยอดก็หนีบตัดออกด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมไม้จิ้มนิดนึงให้เป็นรูเพื่อไม่ให้ยอดชำเราช้ำนะคะ เสียบลงไปประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งแล้วกดดินให้แน่นพอประมาณให้ยอดเราตั้งตรงนะคะ ให้ยอดตั้งตรงแล้วก็เอามาใส่ในแก้วพลาสติกค่ะ เพื่อเพื่อทำการควบแน่นนะคะ เพื่อทำการควบแน่น แล้วก็ครอบด้วยถุงร้อนอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อครอบด้วยถุงร้อน รัดด้วยหนังยาง เพื่อป้องกันความชื้นภายในออกมานะคะ ยอดจะได้ไม่เหี่ยว ก็จะได้ไม่เหี่ยวนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน รากเดินก็สามารถนำมาปลูกได้นะคะ เก็บไว้ในโรงเรือนที่มีแสงรำไรไม่ร้อนมากนะคะ
สาระสำคัญของการเพาะชำนี้นะคะ หนังยางต้องรัดให้แน่น อย่าให้อากาศภายในออกมาข้างนอก ถ้าอากาศข้างในออกมาแล้วจะทำให้ยอดแห้งตายไปเลยค่ะ
ประโยชน์ของการเพาะชำยอด แบบควบแน่นค่ะ คือหนึ่ง ปลูกง่ายโตไว สอง ตรงตามสายพันธุ์คือ พืชไม่กลายพันธุ์นั่นเองค่ะ สาม ขยายพันธุ์พืชได้ทีละมากๆ จบการนำเสนอ การเพาะชำยอดทองอุไร ควบแน่นเพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามาชม นะคะ พวกเราอศกช คูเมืองขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะหมดเลย
ะ